สะพานบุญครูหนึ่งร่วมเทศบาล มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ติดโควิด-19 พื้นที่ตำบลห้วยโป่ง วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นายประกรณ์จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมกับสะพานบุญครูหนึ่ง ซึ่งนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล พร้อมทีมงานสะพานบุญ ลงพื้นที่ตำบลห้วยโป่ง เพื่อมอบถุงยังชีพ ซึ่งเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่ ที่ต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้าน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด จึงไม่สามารถออกไปทำงานได้ ขาดรายได้ และขาดแคลนอาหารเป็นจำนวนมาก การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ใหญ่บ้านในแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านจะเป็นคนนำสิ่งของนี้ไปมอบให้กับครอบครัวผู้ที่ติดโควิด-19 ต่อไป ซึ่งประกอบไปด้วย บ้านไม้สักหนาม บ้านป่าลาน บ้านทุ่งมะกอก บ้านแก่นฟ้า บ้านไม้หุง และบ้านกลาง ซึ่งรวมทั้งสิ้นกว่า 70 ราย
ผมในนาม เทศบาลนะครับและในนามของ เพื่อนๆนะครับพี่น้องและก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกับทางสะพานบุญครูหนึ่งนะครับ และก็ท่านสส.บรรยายจีนคำนะครับเราก็ได้ระดมนะครับ สิ่งของนะครับตามกำลังที่เรา สามารถหาได้ในช่วงนี้นะครับเพื่อเอามาช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนนะครับในตำบล ห้วยโป่งนะครับอย่างบ้านแป้นฟ้าป่าลานไม้หุงต่างๆที่มีประชาชนเนี่ย บางกลุ่มที่ติดโควิดแล้วมีการปิดหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็เลยได้นำสิ่งของนะครับ ที่เราหาได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับมารวบรวมแล้วก็มา มอบให้กับ แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ประมาณ70กว่าครัวเรือนนะครับที่ เราได้มาสนับสนุนนะครับแล้วก็ได้เก็บข้อมูลนะครับเพื่อไป หาแนวทางในการดูแลและช่วยเหลือกันต่อไปนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับคงไม่ใช่เฉพาะ ทางผมในประกรณ์ยินคำนะครับแล้วก็ทาง สะพานบุญครูหนึ่งนะครับที่เราร่วมกันนะครับแต่มีอีกหลายๆส่วนนะครับที่ประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนามเนี่ย เราได้รวบรวม ช่วยเหลือกันมานะครับ ก็คงจะมีอีกหลายๆกิจมีอีกหลายทีมนะครับที่จะกระจายกันไปนะครับช่วยในแม่ฮ่องสอนของเราครับ
ในส่วนของบ้านแก่นฟ้า ซึ่งมีผู้ติดเชื้อยืนยันมากถึง 28 ราย ทางหมู่บ้านได้มีมาตรการปิดหมู่บ้าน คนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า เว้นแต่จะมีธุระจำเป็นเร่งด่วน มีการตั้งจุดสกัดและจุดคัดกรองอย่างเข้มงวด ส่วนของผู้ป่วยนั้นให้กักตัวอยู่แต่ในบ้าน ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด
ข้อมูลมีกี่บ้านอย่างเธอเนาะเราจะได้ระดมของช่วยกันเนาะ
เจ้า 28 รายค่ะ 8 รายนะครับ
ค่ะ28 ราย
ตอนนี้ทางหมู่บ้านมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
อันพอดีหมู่บ้านก็มีสร้างกฎกติกาในหมู่บ้าน คนที่ติดเชื้อก็ไม่ให้ออกจากบ้านค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนในหมู่บ้านก็ไม่ให้ออกไปข้างนอก คนนอกก็ห้ามเข้าหมู่บ้านในระยะที่กักตัวอยู่ค่ะ ก็มีหน่วยงานจากอบต.ห้วยโป่งค่ะ แล้วก็คนในพื้นที่ เหมือนกับว่าคนในพื้นที่ตำบลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแค่นี้ค่ะ ก็มีสะพานบุญครูหนึ่ง แล้วก็ท่านนายกประกรณ์จีนาคำที่มาช่วยเหลือชาวบ้านแก่นฟ้าค่ะ ก็ในนามที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นตัวแทนของบ้านแก่นฟ้าก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ในส่วนของบ้านไม้หุ่ง ซึ่งมีผู้ติดเชื้อมากถึง 38 ราย ก็ได้มีมาตรการอย่างเข้มงวดเช่นกัน มีการปิดหมู่บ้าน ตั้งจุดคัดกรองก่อนทางเข้าหมู่บ้าน และกักตัวผู้ป่วย รวมถึงคนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน ให้ป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาด และมีมาตรการการตรวจเชิงรุกภายในหมู่บ้านอย่างเข้มงวด
บ้านเนี่ยไปทุ่ง
ตอนนี้38รายค่ะ
38 รายนะครับ
26 ครัวเรือนค่ะ
แล้วตอนนี้ทางหมู่บ้านมีมาตรการในการป้องกันยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ทางหมู่บ้านก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ สำหรับกลุ่มเสี่ยงน้อย กลุ่มเสี่ยงสูงก็ให้กักตัวอยู่7วันค่ะสำหรับผู้ชาวบ้านทั่วไปเวลาจะออกจากหมู่บ้านต้องตรวจ ATK ก่อนเข้าและก่อนออกค่ะ ต้องตรวจ ATK ทุกครั้งนะคะ ถึงได้ตั้งด่านจุดตรวจไว้ตรงนี้นะคะ